สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมในช่องจอมซน channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม war path ให้ทุกคนดูนะครับ เราจะมาสุ่มกาชากันนะครับ ผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่เป็นมิตรกับทุกคนนะครับ สุ่มกาชา ผมมีอยู่ 76 ตัวนะครับ จะมาดูว่า 76 ตัวเนี่ย เราจะได้รถถัง 5 ดาวกี่ตัวนะครับ เริ่มกันเลย เปิดวอลเบาะ เกลือมาก มาแล้ว 1 อัน รอบที่ 3 โอ้โห เกลืออีกแล้ว รอบที่ 4 เกลืออีกแล้ว รอบที่ 5 เฮ้ย ได้ของดี รอบที่ 6 แล้วก็รอบที่ 7 เข้าไปครับ โอ้โห เกลือ 70 รอบ ก็ได้ของพอสมควรนะครับ ได้ตัวนะ อันนี้คือกิลของผมนะครับ ผมเล่นได้แค่ 3 วันนะ ผมจะมาแนะนำการเพิ่มพลังให้กับตัวของเรานะครับ อย่างแรกๆที่เราต้องอัพเลยนะครับ ที่สำคัญก็ฐานทหารนี่นะครับ เราอัพ มันจะช่วยให้เราสร้างทหารในกองทัพเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนกองทัพหน่วยราบของผมสร้างได้ 36 คนนะครับ อีกอย่างที่สำคัญก็คือ ค่ายสำรองนะครับ ค่ายทหารสำรองนี่ ทุกคนบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันช่วยทำอะไร มันช่วยให้เราสร้างลูกน้องเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ถ้า นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ กองกำลังทหาร สำรอง ตรงที่หมวกกันน็อกสีขาวหลังทรัพยากรนี่ครับ ถ้ามันหมดเราจะไม่สามารถ สร้างคนหรือลูกน้องขึ้นมาได้นะครับ ผมจะมาสอนอีกอย่างก็คือ การหาของนะครับ เราจะหาของยังไง ให้แบบ ตามทันไอ้คนที่มันเติมเยอะๆนะครับ แต่ถ้าคนเติมหลายหมื่นนี่ก็เราคงจะตามไม่ทันอยู่ดีนะครับ คนที่เติมแบบ รายวันอะไรประมาณนี้นะครับ เราอาจจะตามทันได้นะครับ ก็คือ หลุมหลบภัยอีกานะครับ มันจะช่วยให้เรา ได้เร่งเวลากับกระสุนปืนนะครับ บางคนมาตีนะครับ มันอาจจะตีไม่ไหว เราต้องระดมพลนะครับ มันจะมีกดโจมตีกับกดระดมพล เรากดระดมพลก่อนนะครับ เอาพี่ทำไมเราถึงต้องกดระดมพล เพื่อให้ทหารของเรามากันครบทีมนะครับ ถ้าเรากดโจมตีเลย เห็นไหมครับ ถ้าเรากดระดมพลมันจะยิงให้เองอัตโนมัติ ถ้าเรากดโจมตีเลย ทัพของเรามันจะสู้ไม่พร้อมกันนะครับ นี่เราก็จะได้ที่ เร่งเวลาแล้วก็กระสุนปืนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ